สวัสดีครับ อยู่กับผมครับ ช่องสายเขียว Channel นะครับ วันนี้นะครับเราก็มีภารกิจนะครับ ก็จะมา แยกหน่อนะครับ แล้วก็รื้อไข่ครับ เจ้าหูช้างด่างเหลืองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูหูช้างกันครับ นะครับ ตอนนี้เขาก็มีลูกออกมาเยอะพอสมควรนะครับ ก็บางใบก็ บางต้นเนี่ยหน่อเขาก็มีถึง3ใบ2ใบแล้วนะครับ แล้วก็ ก็จะมีหน่อครับ <laughs> แทงขึ้นมาอีกนะครับ แทงขึ้นมา เรื่อยๆนะครับ ผมก็เลย จะรื้อหน่อเขาออกก่อนครับ เพราะว่าหน่อเขาใหญ่เกินไปแล้วนะครับโอเค ผมขออนุญาตยกออกไปข้างนอกก่อนนะครับ ผมก็ยกออกมาข้างนอกเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใบก็แอบขาดนิดนึงนะครับ ตรงนี้ เสียดายเงินครับ ไม่เป็นไรครับ แล้วก็อย่ามาดูนะครับว่าผมเตรียมอะไรไว้บ้างนะครับ วัสดุอุปกรณ์ที่ผมเตรียมนะครับ ก็จะมีเป็นมีดนะครับ ปูนแดงครับ ปุ๋ยออสโมโคสครับ แล้วก็สตาร์เกิลจีนะครับ ต่อมาทางนี้นะครับ ก็เป็นดินนะครับที่ผมผสมไว้แล้วนะครับ ผมจะเปลี่ยนจากมะพร้าวสับเป็นเพอร์ไลท์นะครับ เพราะว่า มะพร้าวสับของผมเนี่ยมันมีน้อยครับ ผมเลยมีแค่นี้ครับ ผมจะเอามาลองก้นกระถางนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มรื้อกันเลยนะครับ
ก็จะค่อยๆเขี่ยนะครับ
ดูใกล้ครับ รอบนี้นะครับ ผมก็จะใช้เวลารื้อนานนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมนะครับจะทำการนะครับ เอาดินของเขาเนี่ยออกให้ได้มากที่สุดเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะ ยกนะครับเขาออกมาจากเข่งนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ครับ หลังจากยกออกมาแล้วนะครับ ผมก็จะใช้น้ำนะครับ ลด หน่อเขาเลยนะครับ เพื่อให้ดินออก แล้วก็ทำการใช้มีดนะครับ ตัดหน่อเขาเลยนะครับ อย่างนี้ก็จะง่ายขึ้นแล้วก็ประหยัดเวลาขึ้นกว่าเดิมนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาต ตัดภาพไปตอนที่ผมตัดหน่อเสร็จเลยนะครับ โอเคครับ ผมก็รื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ก็คือต้นแม่ของเขานะครับ ผมตัดออก3ใบนะครับ แล้วก็ เอาปูนแดงนะครับ ทาแผลเขาทุกจุดเลยนะครับ โอเค ผมก็จะลงเข่งนี้เลยนะครับ จะรอให้ปูนแดงแห้งก่อนนะครับต่อไปนะครับ มาดูหน่อนะครับ หน่อแรกนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ ก็ทาปูนแดงเรียบร้อยครับ รอแห้งนะครับ ผมก็จะเอาลงวัสดุปลูกแล้วก็อบไว้นะครับ มี3ใบนะครับ แต่ว่าใบนี้ น่าจะหลุดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะดึงออกนะครับ ตัวนี้ก็มีหน่อติดมาด้วยนะครับ ดูครับ ที่เห็นก็ประมาณ 4หน่อนะครับ4หน่อกับ2ไหลแล้วกันครับประมาณนี้นะครับต้นแรกดูความด่าง ด่างมากด่างทุกใบนะครับ โอเค ต่อไปมาดูต้นที่2ครับ ปึ๊บ ดูตรงหน่อเขานะครับหน่อเขาก็จะมี1หน่อใหญ่นะครับแล้วก็ มีหน่อเล็กด้วยตรงนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็ มี ไข่ไหลออกมาอีกนะครับ นี่ครับ โอเคมาดูความด่างครับ ด่างมากนะครับตรงนี้ด่างทุกใบนะครับ โอเคต้นที่2ผ่านไป ดูหน่อที่3ครับ มีไหลนะครับเห็นไหมครับไหลออกมาเป็นไข่ นะครับ แล้วก็ดูความด่างครับกำลังจะมีอีกใบออกมาจากท้องนะครับ ด่างมากนะครับด่างทุกใบจริงๆครับนี่ครับโอเค ครับต่อไปครับมาดูหน่อที่4นะครับหน่อที่4ก็มีหน่อใหญ่นะครับ1หน่อกำลังจะออกมานี่ครับ แล้วก็ความด่าง ด่างทุกใบนะครับ มาดูต้นสุดท้ายครับ อันนี้จะเป็นหน่อต้นที่ใหญ่ที่สุดนะครับนะครับมาดูตรงเขาตรงหน่อเขาครับก็จะมี หน่อแทงขึ้นมานะครับ1หน่อนะครับ แล้วก็นี่ครับ2หน่อ3หน่อนะครับ ก็มีไหลครับไข่แทงมาข้างล่างนะครับ โอเค ประมาณ2เส้นนะครับ มาดูความด่างครับ ด่างใบแรกครับจะเป็นด่างฮาร์ฟนะครับ ฮาร์ฟอย่างนี้เลยครับ มาดูความด่างใบที่2ครับนี่เขียวครับ แต่ใบที่3ก็คือด่างทั้งใบครับก็คือ ต้นที่เป็นด่างฮาร์ฟครับปกติของเขาก็จะอย่างนี้อยู่แล้วนะครับก็จะเป็น ด่างครึ่งเขียวครึ่งแล้วบางใบก็มาเป็นแบบฮาร์ฟอย่างนี้นะครับ โอเคสวยมากครับ โอเคครับ ถัดมาเป็นไข่ครับ ไข่เนี่ยก็จะได้เป็น นะครับ1นะครับ2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12 ไข่นะครับ งอกแล้ว3นะครับแต่ตัวงอกเนี่ยผมจะเอาลง วัสดุปลูกเลยนะครับ อันนี้ผมก็จะแพ็คไว้ให้เลยนะครับ ก็ จะเป็น ขุยมะพร้าวสำเร็จนะครับ ผมจะแพ็คใส่กระปุกไปนะครับ อันนี้ก็คือ 1 2 3 นะครับ มันจะมีเลขระบุไว้ข้างกล่องนะครับ อันนี้เลข2นี่3นะครับเดี๋ยวผมก็จะทำการแพ็คไว้เลยนะครับ ครับผมก็ดึงใบนี้ออกมาเรียบร้อยแล้วครับเสียดายครับ ต่อไปนะครับ ผมจะเอาหน่อของเขานะครับ ทั้ง 5 หน่อนี้นะครับ แล้วก็ ต้นแม่ของเขานะครับนำไปใส่วัสดุปลูกได้เลยนะครับ ผมจะลองก้นด้วย มะพร้าวสับนะครับ ตัวลูกของเขาเนี่ย ผมจะใช้เป็นกระถางขนาด 7.5 นิ้วนะครับ แล้วก็ตัวแม่ของเขานะครับ ผมจะใส่เข่งนี้ไปเลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับ อยากทราบวัสดุปลูกนะครับ ก็ ลองย้อนกลับไปดูที่ EP 17 นะครับ ตอนนั้นผมก็ได้ ทำการบอกวัสดุปลูกทั้งหมดแล้วนะครับ โอเค ผมขออนุญาตเอาหน่อของเขาเข้ากระถางแป๊บหนึ่งครับ ผมเอาลงวัสดุปลูกเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมพาดูนะครับ ก่อนเข้าตู้อบนะครับ นี่คือต้นแรก โอเค ต้นแรกนี่จริงๆมี3ใบนะครับ แต่อีกใบหนึ่งเขาหลุดครับไม่เป็นไร ครับเหลือ2ใบ โอเค ต้นใหญ่มากครับ มาดูต้นที่2ครับ โอเคครับ ต้นนี้ก็ยังอยู่3ใบเหมือนเดิมนะครับ ต้นก็ความสูงก็ เท่าๆกันนะครับ นี่ครับ ความสูงเนี่ยจะเท่ากันเกือบทุกต้นเลยครับ ต้นเขาใหญ่มาก พร้อมเป็นแม่พันธุ์นะครับ มีหน่อติดทุกต้นเลย ดูต้นนี้ครับ ความด่าง ด่างทุกใบครับ ไม่มีหลุดสักใบเลยนะครับ นี่ครับ ใบมันจะออกใบใหม่ครับโอเค แล้วก็ต้นนี้ครับก็ต้นก็ไม่เล็กนะครับ แต่ว่าใบเล็กกว่าเขาเลย แต่ต้นก็สูงนะครับ สองใบครับ พร้อมจะกางอีกใบหนึ่งนะครับก็ดูความด่างครับ ด่างทุกใบครับ โอเค ดูต้นนี้ครับ ต้นนี้ก็ต้นฮาร์ปนะครับ มี3ใบพร้อมที่จะแทงใบอีกใบหนึ่งนะครับ หลอดเขา ก็ มาดูใบแรกครับ ใบแรกก็ฮาร์ปนะครับ ฮาร์ปแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ใบที่2ครับเขียวแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ใบที่3ครับ ด่างเต็มใบครับ นี่ครับลำต้นตัวนี้ ลำต้นเขาจะใหญ่กว่าเพื่อนเลยนะครับ โอเคครับ ต่อไปมาดูทางนี้ครับทางนี้ก็เป็นไข่ครับไข่ที่ออกหน่อแล้วนะครับนี่ครับ อันนี้เห็นไหมครับเห็นหน่อเขาไหมครับ นี่ครับหน่อเขาครับ นะครับแล้วก็อันนี้หน่อยาวขึ้นมาครับแล้วก็หน่อนี้ก็กางใบเรียบร้อยแล้ว ในการรื้อเราครับแน่นอนครับ รากเขาต้องมีการกระทบกระเทือนอยู่แล้วนะครับผมก็จะเอาเข้าที่อบทั้งหมดเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมขอเอาเข้าที่อบแป๊บหนึ่งครับ เรียบร้อยครับผมก็เอาเข้าที่อบเรียบร้อยแล้วนี่ครับ นะครับใบเขาก็เริ่มตกแล้วนะครับ นะครับเดี๋ยวต้องอบไว้สักพักหนึ่งครับให้รากเขาได้ เกาะดินนะครับพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวใบเขาก็จะกลับมาตึงเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าตอนนี้รากเขาก็เกิดอาการชะงักแป๊บหนึ่งนะครับ ไปดูต้นแม่ครับ นี่ครับ ต้นแม่เขาก็ใบตกๆแล้วนะครับเพราะว่ารากเขาชะงักนะครับแล้วก็ขาดไปเยอะนะครับ เสียดายครับใบนี้ ขาดด้วยครับตอนยกออกไป ใบนี้ครับ ใบนี้ก็เริ่มผุแล้วนะครับเพราะว่าเขาเหลืองเกินไปนะครับ โอเค ต้นแม่เขาเนี่ยผมก็จะ ทิ้งลูกที่เขาอยู่กับแม่ไว้ต้นหนึ่งครับยังไม่มีรากผมก็เลยยังไม่ตัดนะครับแล้วก็มีหน่อนี้ด้วยนะครับหน่อหนึ่งนะครับ แล้วก็ข้างล่างอีกหลายหน่อนะครับ แล้วนี่ก็คือลูกเขาอีกต้นหนึ่งนะครับผมก็เอามาใส่เข่งไว้นะครับ ก็ แยกหน่อเหมือนรอบนี้เลยครับหน่อแบบว่าโตแล้วนะครับ ทำให้เขาแบบ โตไวมากๆเลยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้านะครับให้กับผู้โชคดี3ท่านด้วยนะครับยังไงวันนี้ครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องนิวสายเขียวด้วยครับสวัสดีครับ